โทรศัพท์เครื่องใหม่ใครวาดได้ดีกว่ารับไปเลยจับเวลา เฮ้แมรี่ มีอะไรบางอย่างใต้จมูกของเธอ
ไม่นะเบนไม่ตลกเลยนะ
แต่สำหรับฉันมันตลกเป็นบ้าเลย เอาล่ะเรามาขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วยขนกัน โอ๊ยขนนกหักอะ เราต้องหาอย่างอื่นแทนแล้ว อะไรไก่เหรอ ถุงเท้าเหม็นๆน่าขยะแขยง
อะไรกันเนี่ยฉันรู้สึกแย่
โอ้โทษทีเจนไม่ได้ตั้งใจนะมาหาต่อ มีทั้งขนมแล้วก็ขยะแล้วก็มีเหรียญ เอาใช่แล้ว โดยเหรียญนี้ฉันจะสามารถขูดโทรศัพท์เครื่องใหม่ของฉันต่อไปได้ เพิ่มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย เอาละ สมบูรณ์แบบ เหรียญช่วยได้เสมอ แมรี่เป็นไงบ้าง
ฉันเหรอใช่จะเริ่มวาดเดี๋ยวนี้ เราต้องวาดอะไรนะใช่แล้วโทรศัพท์ไง สิ่งที่สำคัญก็คือโลโก้แล้วก็เขียนชื่อด้วย เขาจะได้เข้าใจมันคือโทรศัพท์ ฉันคิดว่าสุดยอดไปเลยใช่ไหมเบน
นี่ภาพวาดเหรอเนี่ย
ฉันอยู่นี่ยังมีชีวิตอยู่ลืมหรือยังอะไรกันเธอวาดเสร็จแล้วเหรอให้ตายไม่มีเวลาแล้วแต่เวลาทางไหน
โอ้เมื่อวานวาดเรื่องทั้งคืนโอ้เวลาหมดแล้ว
หนูไม่ได้วาดอะไรเลยอะ
ไม่เป็นไรนะ
อ๋อฉันมีไอเดียแล้วฉันจะเปลี่ยนภาพวาดกับเบน
แมรี่แล้วงานของเธอล่ะ
หนูมีภาพที่สวยมาก
เจ๋งเลย เบนแล้วเธอดูงานของผมสิฮะ อะไรนั่นมันแย่มากถามจริง อ๋อแมรี่เธอขโมยงานของฉันไปงั้นเหรอ
ขอโทษนะเบนฉันอยากเซลฟี่กับกล้องโทรศัพท์เครื่องใหม่นะเร่ ต้องรีบถ่ายรูปแล้วล่ะ อะไรอะ นี่มันอะไรหลอกกันชัดๆกล้องหน้าก็ไม่มีอะ
รางวัลใหม่ก็คือบาร์บี้เธอชอบมันไหมมันสวยมากเลย สาวๆก็ทำอะไรตื่น เดี๋ยวครูจะทำอะไรให้ดูนี่ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดาดูนะมันคือเค้กบาร์บี้ ครูเห็นแล้วว่าเธอตื่นเต้นมาก เยี่ยมเลยอย่างนั้นคุณจับเวลาแล้วไปกันเลย
ฉันจะวาดด้วยเครื่องกดลูกกวาดได้ยังไงนะ บางทีต้องกินลูกกวาดก่อนถึงจะนึกออกอะ มันคือหมากฝรั่ง ฉันสามารถใช้มันเหมือนดินน้ำมันได้ แบบนี้ เจ๋งไปเลย เบนเธอคิดว่าไงอะ
ใช่แล้วมันสวยมาก แต่ของฉันต้องดีกว่า นี่คือหัว ฉันต้องการหมากฝรั่งมากกว่านี้ สีแดงใช้ทำชุดสวยๆ เป็นไงล่ะ แมรี่เธอชอบไหมดูสิฉันตั้งใจมาก
เฮ้ยเบนเหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่าไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้ โอ้เจ๋งฉันเปิดฝาเครื่องนี้ได้แล้วต้องเคี้ยวหมากฝรั่งให้มากที่สุดจะได้วาดตุ๊กตาบาร์บี้เร็วๆเอาละหมากฝรั่งแบบนี้น่าจะพอแล้วการวาดภาพทั้งหมดอะ เราต้องแบ่งออกมาแล้วก็ปั้น และอันต่อไป ตรงนี้ เอาล่ะ เยี่ยมมาก อ๋อแว่นตาของฉันหายไปไหนอะ อะไรกันเนี่ยน่าขยะแขยงจังเบนนั่นเธอแว่นตาของฉันอยู่ไหน โอ้แว่นตาของฉันมีหมากฝรั่งเต็มไปหมดเลย เอ้ยน่าขยะแขยง
เจนเอาหมากฝรั่งออกจากหน้าก่อนไหม หมดเวลาแล้ว พวกเธอทำอะไรบ้าง เจนแสดงผลงานให้ฉันดู
ใช่แล้วค่ะอยู่นี่ใช่ทางนี้
งานลวกๆอีกแล้วเอา dislike ไปเลย และอะไรต่อ ภาพสวยงามมากและของเบนล่ะ เหมือนเบนไม่อยากกินเค้กเลยงั้นรางวัลตกเป็นของ คนนั้นก็คือ แมรี่เธอคู่ควรกับมัน
เย้ ฉันรักตุ๊กตาบาร์บี้ งั้นมาลองกัน อร่อยจังเลย และคำสุดท้าย พวกเธอนี่มันดีมากๆมันดีจริงๆ อยากกินทั้งสองมือเลย หยุดไม่ได้แล้ว
เราขอสักชิ้นได้ไหม
มันก็ได้กินสิแต่เหลือให้ฉันด้วยนะ
ขอบคุณ เอาล่ะรางวัลใหม่ก็คือชุดเครื่องสำอาง แล้วรางวัลของผมล่ะฮะ ก็ได้ลองวาดเล่นๆดูเวลาเริ่มแล้ว เราต้องวาดด้วยสีเทียนใช่ไหม ใช่มันง่ายมาก เอาล่ะเราวาดโครงร่างจากนั้นก็รายละเอียดทุกอย่างหัวใจตรงนี้ด้วย ทาสีมันออกมาดีมากเลย ดูสิสาวๆให้คะแนนภาพของฉันหน่อยสวยใช่ไหม
ไม่มีใครวาดได้ดีกว่าฉันแล้วจะโชว์ skill ให้เธอดู อะไรฉันเสียโชว์ให้เธอดูพูดสั้นๆนะฉันวาดได้ดีกว่า ฉันมีไอเดียเยี่ยมๆแล้วด้วย จะเสียเวลาระบายสีทำไมในเมื่อเธอสามารถขูดสีเทียนได้ในทีเดียว จากนั้นก็ใช้กระดาษอีกแผ่นปิดไว้ และใช้เตารีดรีดเพื่อให้ความร้อนละลายสีเทียน ดูสิมันออกมาเจ๋งแน่ เห็นไหมล่ะมันง่าย ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วอะจริงด้วยฉันมีน้ำเดือด อ้ายร้อน และสีเทียน ฉันจะหักสีเทียนแล้วก็ใส่ลงในน้ำร้อน จากนั้นมันจะละลายและกลายเป็นสีน้ำ ดูสิ ฉันระบายสีได้เร็วกว่าแมรี่แน่นอน ใช่ฉันชอบผลลัพธ์ของมันมาก ดูเซ่สวยงาม อ๋อนั่นกลิ่นอะไรนะ แมรี่เธอโอเคไหม โอ้ไม่นะทุกอย่างไหม้หมดเลยฉันมัวแต่ฝันถึงเครื่องสำอางจนลืมทุกอย่าง ทำยังไงดี ออกไป
แมรี่ระวังด้วย
โอ้ไม่นะสีหกตำงานของฉันเลยพังหมดแล้วอะ
ติ๊กต๊อกหมดเวลาแสดงผลงานได้มาตรวจกันเลยแมรี่จะเป็นคนแรก โอ้นี่มันเหมือนงาน abstract เลยแต่มันใช้ไม่ได้ แล้วเจนล่ะ เอกแล้วมันดูตลกด้วยซ้ำ แล้วเบนนะ โอ้ใช่แล้วผลงานชิ้นเอกไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย เซ็ตเครื่องสำอางเป็นของเธอสุดหล่อ แล้วฉันต้องทำยังไงกับมันนะ ไม่เข้าใจเลย แมรี่เธออยากแต่งหน้างั้นเหรอ เจนก็อยากแต่งหน้าเหมือนกันไหม สาวๆฉันปวดหัวแล้ว แต่ฉันมีไอเดีย งั้นมาแต่งหน้าให้พวกเธอพร้อมกันเลย เอาล่ะ ว่าตรงนี้ตาตาฮะสนุกจังเลยพร้อมแล้ว เธอชอบมันไหมฉันตั้งใจมากๆ
เบนเธอทำอะไรลงไปอะ เขาทำให้พวกเราเป็นปีศาจอะ
โอ้โทษที มานี่มาลูกแมวของฉัน ครูเอาลูกแมวน่ารักมาให้พวกเธอเป็นรางวัล เห็นจากสีหน้าของพวกเธอแล้วเธอชอบรางวัลนี้มากๆใช่ไหมงั้นมาเริ่มวาดกันเลย
Oh my.
แมรี่วันนี้เธอสวยมากเลย โอ้ยใช่แล้วตั้งสติวาดลูกแมวด้วยน้ำหวานงั้นเหรอ มันง่ายมากก่อนอื่นวาดหน้าหู ตัวยาวๆเลยอย่าลืมอุ้งเท้าด้วยนะ เยี่ยมมาก ฉันทำเสร็จแล้ว พวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ย
ใช่เพราะดูเหมือนว่าเธอไม่มาเข้าคาบเรียนสอนวาดแมวนะสิ ตอนนี้ฉันแสดง masterclass ให้เธอดูเองขอลองก่อนอ๋อเปรี้ยวจัง อยากลองอีกครั้งนะ อร่อยมาก ทำไมทุกคนไม่บอกว่าขนมนี้ไม่อร่อยมากๆเลยอ่ะ ใช่แล้วเพราะเธอต้องวาดรูปไม่ใช่กินนะตอนนี้ฉันแสดง masterclass ให้เธอดูเอง เพราะตอนนี้แมรี่ไม่น่าจะมีอะไรให้วาดรูปแล้ว ฮะ นี่คือแมวของฉันเองพร้อมแล้ว
เอาล่ะนักเรียนเวลาหมดแล้วครูรองานอยู่นะ แมรี่เธอกินหมดแล้วงั้นเหรอยังไม่ได้วาดด้วยซ้ำ เอาล่ะนักเรียนผลงาน เบนวาดอะไรนะ โอ้ใช้ไม่ได้เลย ครูเห็นแล้วว่าแมรี่ไม่ได้วาดอะไรเลย แล้วเจนล่ะทำอะไรมาบ้าง โอ้ว้าว เหมือนต้นฉบับเลยเป็นแมวที่สวยมาก
เย้ฉันชนะแล้วลูกแมวเป็นของฉัน ฉันจะเรียกเธอว่าฟลัฟฟี่เพราะมันทั้งนุ่มและน่ารักมากๆน่ารักจังเลย เจนฉันคิดว่าลูกไม้เป็นของฉันล่ะ น่ารักจังเลย
ดอกคาโมไมล์และส่วนผสมลับของครู2-3หยดยาวิเศษเกือบพร้อมแล้ว
Cool. Hey!
และครูจะวาดมันบนกระดานเพื่อเข้าใจได้ยิ่งขึ้น ได้เวลากินของว่างในตอนที่คนไม่มองฉันรักเยลลี่ ฉันเห็นอะไรนะ
Okay.
ขอบคุณนะติง ขั้นตอนสุดท้ายพวกเธอจะต้อง
What?
นั่นเสียงอะไรนะสนิเกอร์สมาหาฉัน มันคืออะไร โอ้เราถูกจับได้
No!
ใครอนุญาตให้พวกเธอกินขนมในห้องเรียนเร็วเข้าเอาขนมมาในกล่องนี้เลย ครูจะยึดมันไว้ เร็วเข้าสาวๆโอ้ยก็ได้ค่ะตามที่ครูต้องการ ยินดีต้อนรับสู่วิชาศิลปะ แบบฝึกหัดของพวกเธอคือการวาดกะโหลก นี่เวนสเดย์ดูสิว่าฉันมีอะไร ก็สีแล้วไงไม่ใช่ต่างหาก พระเจ้า ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้เลยวันหนึ่งฉันกำลังกินเจลลี่และทำการบ้านไปด้วยกำลังเพลิดเพลินแล้วก็เผลอทำหลอดปนกันและฉันหยิบสีขึ้นมาแทนเจลลี่และบีบเข้าปากเฉยเลยรสชาติมันแย่มากๆฉันบีบเข้าไปแบบเนี้ย แล้วมันทำให้ฉันนึกอะไรออกว่าฉันสามารถแอบเอาเจลลี่เข้ามาในห้องเรียนได้ จากนั้นฉันเลยบีบเจลลี่เข้าไปในหลอดสีเปล่าๆทีนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าฉันเอาขนมเข้ามา แทนเธอชอบมันไหมล่ะ เยี่ยมมากเลยอินิดฉันก็มีบางอย่างเหมือนกัน เธอกำลังทำอะไรนะ อย่างที่เธอรู้นะจานสีของฉันมีแต่สีดำเท่านั้นเนื่องจากเป็นสีที่ดีที่สุดในการระบายค้างคาวที่น่ารัก แต่ว่าติงเจ้าตัวแสบทำคุกกี้ของสีของฉัน และมันทำให้ฉันนึกอะไรออก ฉันเลยใส่โอริโอแทนสี เป็นของว่างระหว่างคาบเรียน เข้าใจแล้วนั่นมันฉลาดมาก เดี๋ยวก่อนครูได้ยินเสียงแจ๊บๆกินขนมอีกแล้วเหรอไหนดูสิไม่เห็นมีอะไรน่าสงสัยแต่แปลกจังเลย มันก็แค่สีค่ะเรากำลังวาดรูป หวังว่าครูจะไม่สังเกตนะ ก็ได้งั้นทำต่อ เฮ้ยกลับไปแล้ว แล้วคำตอบคืออะไร นี่เวนสเดย์เธอชอบเครื่องคิดเลขของฉันไหม ก็ไม่มีอะไรพิเศษ ฮ่าลองดูดีสิตรงนี้ไม่ใช่ปุ่มนะแต่ว่าเป็นเยลลี่ เยี่ยมมาก เมื่อวานฉันกำลังกินมาร์ชเมลโล่สุดโปรดแล้วก็ทำการบ้านคณิตไปด้วย แต่ว่าฉันทำเครื่องคิดเลขตกโดยไม่ได้ตั้งใจ และปุ่มก็หลุดออกหมดเลย ฉันเสียใจมาก แต่ฉันก็รู้ทันทีว่าจะแทนด้วยอะไรดีสร้างมาร์ชเมลโล่มาใส่แต่ยังไม่หมดฉันใส่สกิทเทิลลงไปด้วยและเยลลี่
มันดูหลากหลายมาก นี่คือเครื่องเล่นเจ๋งๆที่ฉันสามารถเข้ามาในห้องเรียนได้ โอ้ฉันหิวจังเลย ยางลบของฉันอยู่ที่ไหน แม่จ๋า ฮะเธอเชื่อแล้ว ฉันมีเรื่องราวของตัวเองเหมือนกัน ฉันชอบกินมาร์ชเมลโล่มากๆเฉพาะตอนที่ฉันอ่านไดอารี่ แต่เมื่อวานมีคนทำลายมันด้วยข้อความบอกรักโง่ๆฉันโกรธมากเอาลบมันลบ ข้อความน่าอับอายแบบนี้ แต่ก็ลบไม่ได้สักที เพราะว่าฉันหยิบมาร์ชเมลโล่ขึ้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ หมายความว่าคนอื่นก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะงั้นฉันก็มาร์ชเมลโล่ขึ้นมาแทน2-3ชิ้นมาแทนยางลบและเข้ามาในห้องเรียน กินให้อร่อยนะ ใครบอกว่ากินให้อร่อยกัน พวกเธอกินขนมอีกแล้วเหรอ ไม่มีอะไรช่างเถอะ ตั้งใจดูค้างคาวให้ดีๆนะ พวกเธอต้องรู้รายละเอียดทั้งหมด เข้าใจแล้วค่ะ นี่อินิดเธอชอบหนังยางมัดผมของฉันไหมมันอร่อยมากเลยนะ เธอคิดว่าไง ฮะเจ๋งจัง ฉันแค่ติดเยลลี่กับรูปค้างคาวด้วยน้ำเชื่อมข้าวโพดแค่นั้นเอง มันง่ายมาก ฉันแค่เอาบางอย่างเข้ามาในห้องเรียนเหมือนกันนะ ฉันคิดว่ามันคือกีตาร์หรือเปล่า แต่มันไม่ใช่ นี่คือ life hack อันใหม่ของฉัน เก่งมากเลยอินิด ขอบคุณนะ การแอบเอาขนมเข้ามาในวิชาชีวะเป็นเรื่องที่ยากมาก ฉันเลยเติมปากกาด้วยลูกกวาดเล็กๆ ตอนนี้ฉันสามารถสนุกกับมันได้ทุกที่ทุกเวลา โดยครูไม่สังเกตเห็นด้วย มันเจ๋งมาก นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกคนถึงเรียกมันว่าค้างคาว พวกเธอเข้าใจไหม อะไรครูสาบานได้เลยว่าพวกเธอแอบกินขนมอีกแล้ว ได้เวลาใช้งานแว่นขยาย ตอนนี้คุณจะเปิดโปงพวกเธอ โต๊ะสมุดปากกาทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม ดูเหมือนว่าคุณจะเข้าใจผิดไปเอง นี่คือโน้ตที่พวกเธอต้องรู้ เอนิดอย่านอนสิตื่น ปิงไปปลุกเธอ หยุดนอนได้แล้ว ลองแหย่จมูกดูสิ ลองเลย อะไรกันนะ อ๋อได้เวลาดื่มกาแฟแล้ว ดีนะฉันเอาติดตัวมาด้วย แค่เสียบลงไปแล้วก็ดื่ม สุดยอดโชคดีที่ฉันเกิดไอเดียเจ๋งๆขึ้นมาเมื่อวานนี้ ใส่กาแฟลงไปในแก้วดินสอสี เหลือแค่ต้องพรางตัวด้วยสีเท่านั้น และอย่าลืมหลอดด้วยนะ เป็นไงล่ะเวนส์เดย์ บราโว ส่วนฉันก็มีความลับเล็กๆเหมือนกันนะ ฉันกำลังดูดหลอดที่ต่อมาจากขวดโค้กข้างล่าง โอ้ว้าวสุดยอด ไอเดียเจ๋งมาก ลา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 ทุกอย่างปกติดีไหม ดูเหมือนปกติก็ลาลาลา ได้เวลาทำการบ้านวิชาโปรดของฉันแล้วภูมิศาสตร์มาดูกันว่าแผนที่มีอะไรบ้าง ต้องวัดนิดหน่อยด้วยไม้บรรทัด เพื่อให้การทำการบ้านสนุกยิ่งขึ้น จะกินมันฝรั่งทอดไปด้วย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันสุดยอดมาก เราสามารถเทมันฝรั่งทอดออก และก็แทนที่เข้าไปในนี้ เอาเข้าห้องเรียนได้ยูฮูนี่เวนส์เดย์ดูนี่สิ
อะไรนะเสียงกรอบๆหรือไม่มีมาต่อดีกว่า แล้วเธอมีขนมไหม ฉันแสดงให้เธอดูเดี๋ยวนี้ อย่าเล่นลูกตา เจ๋ง กินมันฝรั่งทอดไหม เสียงดังอะไรกัน ลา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 ไม่มีอะไรสักหน่อย นี่คือกฎหลักของเลขาคณิตจำไว้นะ เอนิดอยากเห็นอะไรเจ๋งๆป่ะ โอ้ว้าวมันคือเยลลี่เหรอ
Okay.
ใช่เมื่อวานฉันกำลังตกแต่งเคสอันใหม่ และตัดสินใจติดเยลลี่มาด้วย สุดยอดแล้วเธอชอบรองเท้าสุดเก๋ของฉันไหมล่ะรองเท้าผ้าใบของฉันทำมาจากลูกกวาด
Nice.
ไม่เลวเลย ขอบคุณนะเวนสเดย์ อย่างที่เธอรู้ฉันชอบทุกอย่างที่เป็นสายรุ้งเพราะงั้นฉันเลยรู้ว่าช็อกโกแลตสายรุ้งต้องเข้ากับรองเท้าใหม่ของฉันแน่นอน เหลือแค่ต้องเอามาติดเท่านั้น ไม่มีใครสังเกตเห็นแน่นอน เอาเข้าห้องเรียนได้ด้วย นี่มันสุดยอดไปเลยและสนุกมากด้วย น่าสงสัย นี่ทำอะไรกันนะ พวกเธอถูกจับได้แล้วใส่กล่องมาให้หมดเลย เอาให้ตายแย่ที่สุด จะไม่มีขนมในชั้นเรียนอีกต่อไป อย่าง
มาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
โอ้โหช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ว่าละลายแล้ว เราจะทำยังไงกับมันดีอะ เธอหัวเราะเร็วกันไปนะฟีบี้แต่ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้วเมื่อไม่นานนี้ฉันเห็น life hack ที่ TikTok ด้วยการวาดรูปด้วยช็อกโกแลต งั้นมาลองกันเลย ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ตอนนี้ต้องวาดเป็นรูปหัวใจ อ๋อใช่น่ากินมาก
Cool.
ให้10 เต็ม 10ไปเลย ตอนนี้เธอเปิดฝาได้แล้วล่ะ ได้เลยฉันได้ช็อกโกแลตแท่งแบบแช่แข็งแต่แบบนี้ก็ดีกว่านะเดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกให้หมดก่อนแล้วก็มาลองกัน กลิ่นหอมมาก อ้ายเจ็บจังเลย แล้วเข้าสิหักสิช็อกโกแลตโง่ เจนช็อกโกแลตแท่งนี้ไม่อยากของฉันกินนะมันไม่หักเลยสักนิด เอาล่ะฉันลองเลียแล้วกัน อร่อยจังเธอนี่แปลกจริงๆฟีบี้มันดูดีกว่าว่าเธอจะวาดรูปช็อกโกแลตด้วยอะไรอีก ดูสิมันคือแมวเหมียวแสนน่ารัก ไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้นแต่ยังอร่อยกันบรรยาย อร่อยจังส่วนเธอก็เลยช็อกโกแลตต่อไปนะ เปิดหลังจาก3 2 1โอ้โหมันคือบะหมี่จีน ฉันได้แบบแช่แข็งอะทำไมโชคร้ายแบบนี้มันดูไม่น่ากินสักนิด ส่วนฉันได้บะหมี่ร้อนๆแสนอร่อยงั้นก็มาลองกัน ฉันชอบบะหมี่จีนมันอร่อยมาก โอ้แต่ฉันลืมไปเลยว่ามันเผ็ดด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเผ็ดจังเลยฟีบี้ช่วยฉันด้วยทำอะไรสักอย่างสิ จริงด้วยฉันสามารถละลายบะหมี่ด้วยลมหายใจสุดร้อนแรงของเธอเจ๋งจังนี่แหละที่ฉันต้องการ อร่อยจังเลยขอบคุณนะเจนที่ช่วยบะหมี่ให้นะ โอ้โทษทีก็มันอร่อยมาก แล้วใครจะเปิดก่อนดีดูนั่นสิ ฉันเป็นคนแรกโอ้โหฉันได้พิซซ่าเจ๋งไปเลย แถมมันยังร้อนๆอยู่ด้วยมันดูน่ากินแล้วก็มีกลิ่นหอมอร่อย ต้องลองเดี๋ยวนี้ โอ้โหแถมยังมีชีสยืดๆด้วย เจนเธอน่าจะลองเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ของฉันเปิดฝาของเธอเร็วเข้า ก็ได้มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไรอ่ะโอ้โหฉันก็ได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่ของฉันมันถูกแช่แข็งแย่ที่สุด ไม่มีชีสยืดด้วยแถมฉันไม่สามารถกัดมันได้อีก ทำไงดีเนี่ย ฟีบี้ฉันอยากกินพิซซ่าอร่อยๆแต่ของฉันมีน้ำแข็งอะ ฉันแล้วต้องทำยังไงเอาพิซซ่าเข้าปากสิเดี๋ยวฉันช่วยเอง แล้วฉันจะปิดปากให้เธอ โอ้เย่มันได้ผลแล้วเธอคิดว่าไง ฟีบี้ขอบคุณนั้นที่ช่วยมาอร่อยมากๆเลย โอ้เจนฟันหายไปอะ อะไรนะไม่จริงเอาไม่นะฟันของฉันมันสวยขาวและก็สวยงามและร้ายที่สุดฉันจะไม่กินพิซซ่าห่วยอีกแล้ว เจนเธอกินพิซซ่าของฉันได้นะ มันทั้งร้อนและก็อร่อยมากด้วย อะไรอยู่ใต้ฝาของฉันกัน อะไรอะอยากเล่นในนกสู้งั้นเหรอก็ได้มันเลย รู้ไหมแข่งกับฉันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะฉันต้องชนะแน่นอนเห็นไหมล่ะ เอาล่ะมาดูกันว่าคืออะไร ฉันไม่เข้าใจเลยอะมันคืออะไรเนี่ย มันดูแปลกๆไม่เข้าใจอะแล้วเธอได้อะไร
Okay.
โอ้โหมันคือจุ๊บจุ๊บ หมายความว่าฉันได้อมยิ้มที่อะไรแล้ว ฉันโชคดีจริงๆจุ๊บจุ๊บน่ากินจัง อร่อยมากโอ้ลิ้นของฉันติดนะเจ็บจังเลยโอ๊ยโอ๊ยไม่นะฉันไม่อยากเจ็บนั้นอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ฉันจะแกล้งเจน ในตอนที่เธอไม่ได้มองฉันใช้ลิ้นปลอมและแกล้งมันติดอยู่ อยากรู้จังว่าเธอทำยังไง เอาล่ะฉันพร้อมแล้ว เจนเจนช่วยฉันด้วยลิ้นของฉันติดอยู่กับอมยิ้มนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเพื่อนฉันจะดึง เฮ้อสำเร็จ โอ้ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะลิ้นปลอมกันเหรอมันตลกเลย เอาล่ะมาลองอมยิ้มของฉันกันดีกว่าดูไหมว่าฉันทำอะไรหากเราจุ่มคาราเมลเล็กน้อยที่ปลายหลอดแล้วก็เป่า มันจะเป็นลูกบอลคาราเมลสุดเจ๋ง โอ้เจ๋งไปเลยเธอต้องการอะไรฉันไม่แบ่งหรอกนะทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว มาเป่ายิงฉุบกันเถอะใครชนะได้เปิดก่อน ง่ายมากฉันชนะ นี่มือนะ โอ้โหว้าวฉันได้นักเก็ตแล้วมันก็ร้อนด้วย ใช่เห็นไหมล่ะนักเก็ตร้อนๆถึงจะอร่อยโอ้ยร้อนต้องเป่าสักหน่อย ตอนนี้แหละมาลองกัน อร่อยจัง เจนอย่าแตะต้องนักเก็ตของฉันเด็ดขาดนะ ดูของเธอสิ ก็ได้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องได้นักเก็ตแช่แข็งอะแต่ฉันต้องทำยังไงกับมันดี โอ้ยมันทั้งเย็นแล้วก็ทั้งแข็งด้วย โอ้ยแค่กัดก็เจ็บแล้ว มันกินไม่ได้เลย ต้องทำมันอุ่นด้วยอะไรสักอย่าง ฟีบี้ขอยืมที่หนีบผมแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นก็รอให้นักเก็ตอุ่น หวังว่าจะพอเร็วๆนะ ฉันไม่ได้นอนนะ ฟีบี้ฝันถึงยูนิคอร์นเหมือนกันหรือเปล่า โอ้โหนักเก็ตของฉันได้ที่แล้วเจ๋งไปเลย มาลองกัน ดูสิมันน่ากินแค่ไหน อร่อยมาก ฉันขอเริ่มก่อนนะ
Okay.
เอาเย่ขอบคุณ ฉันได้วาฟเฟิลแต่ว่ามันถูกแช่แข็งอะแถมมีควันออกมาด้วย เอาเนยออกไปก่อน ตอนนี้ก็มาลองกัน บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้นะเธอเปิดฝาได้แล้ว เลิกหัวเราะสักที เอาว้าวฉันได้วาฟเฟิลร้อนๆแสนอร่อย เจ๋งจังเลย ตอนนี้มาลองกัน อ่ะมันร้อนมากอะฉันลืมไปว่าอาหารร้อนๆไม่ได้อร่อยเสมอไป เฮ้ยขอบคุณนะเจน เธอช่วยฉันไว้ ตอนนี้ได้เวลาลองกันแล้ว แต่ฉันจะใช้ส้อมกับมีด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เป่านิดหน่อย แล้วก็ลอง โอ๊ยโอ๊ยเจนเธอทำอะไรอะ ระวังหน่อยสิ ฉันจะพยายามทำวัฟเฟิลให้แตกไง โอ้มันแข็งมาก ฉันไม่อยากให้ฟันหักอะ ไม่นะฉันไม่ชอบเลยมันทั้งแข็งและก็เย็น ฉันว่านั่งดูคนกินวัฟเฟิลแสนอร่อยดีกว่า โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เจน ฉันจะแบ่งของอร่อยให้เธอด้วยนะ มากินวัฟเฟิลแสนอร่อยด้วยกันสิ เร็วเข้า มันรออยู่นะ โอ้เย้มา